ใครชอบกินสเต็กแบบเราบ้าง วันนี้เรามาลองสเต็กบุฟเฟ่ต์นะทุกคน และเราก็พาป๊ากับม้ามาลองด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่แถวสันติธรรมเชียงใหม่ ชื่อว่าร้านเจ้เหมยสเต็กบุฟเฟ่ต์นะทุกคน เข้ามาแล้วก็นั่งกินในห้องแอร์แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไลน์บุฟเฟ่ต์กันบ้าง ก็จะมีปลาดอลลี่ทอดนะทุกคน ตู้นี้จะเป็นตู้ของทอดนะคะ จะเป็นตู้ร้อนนะ อุ่นมาร้อนๆกันเลย อาหารไม่เย็นชืดแล้วก็ไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไลน์บุฟเฟ่ต์สเต็กกันบ้างว่ามีอะไร เปิดมาด้วยสเต็กเนื้อนะทุกคนเขาทำมาแบบนี้แล้ว อันนี้ก็ตู้ร้อนเหมือนกันนะคะ และอันนี้ก็เป็นสเต็กไก่จ้าเขาตัดมาชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่ใหญ่ไม่โตจนเกินไป แล้วก็มีสเต็กหมูคุโรบุตะนะทุกคน แล้วก็สเต็กหมูธรรมดาแบบนี้ด้วย และเขายังมีบริการข้าวสวยอีกอะหรือใครจะกินข้าวสวยกับซุปต้มยำไก่แบบนี้ก็ได้ แล้วว่าไลน์บุฟเฟ่เขาทำได้ดีเลยนะคะ มีบริการซุปต้มยำไก่เหมือนแบรนด์อะไรนะ และที่เนี่ยมีเพิ่มเข้ามาคือมีแกงเขียวหวานไก่ทุกคน แถมยังไม่พอมีเส้นขนมจีนหรือเส้นสปาเกตตี้ให้เราอย่างนี้ด้วยนะ ใครชอบเส้นแบบไหนก็จัดเลยจ้า และไลน์บุฟเฟ่ผักเนี่ยนะคะทำให้เราอยากจะถ่ายรีวิวมาบอกเพื่อนๆทุกคน อันดับแรกก็คือสดสะอาด เขาป้องกันสิ่งสกปรกตกลงไปได้อย่างดีมากเลยทุกคนว่าป่ะ แล้วยังมีให้เลือกหลากหลาย